สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้ก็เมนูสำเร็จรูปอีกแล้วค่ะพอล่าง่ายๆสไตล์พอล่านะคะ ก็คือไก่ทั้งตัวเนาะเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยคือเขาทำสำเร็จรูปมาแล้วนะคะเขาทอดสำเร็จแล้วแต่พอล่าก็จะมาอุ่นในโอเว่นนะคะให้มันกรอบนะคะนี่ค่ะกล่องนี้เยอะมากเลยนะคะเขาบอกว่านี่ค่ะนะคะ เข้าไปไปอบในเตาอบนะคะป้ายเขาก็บอกอยู่แล้วอบในเตาอบนะคะเดี๋ยวพอล่าไปอบนะคะสามสิบห้านาทีเดี๋ยวหน้าตาออกเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมาลองชมกันนะคะกินกับส้มตำคงจะอร่อยนะเพื่อนนะคะเดี๋ยวไปอบเลยค่ะ
ตอนนี้ไก่ก็ได้อบสุกเรียบร้อยสีสันน่าทานนะคะ เดี๋ยวไปทานกับส้มตำเลยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้ก็ มากินเมนูบ้านๆนะคะแบบอีสานอีสานบ้านเรานะคะส้มตำนะคะไก่อบนะคะไก่อบ เค เอฟ ซี สำเร็จรูปนะคะเพื่อนมีผักวันนี้ผักไม่เยอะเนาะนะคะแล้วก็มีกินกับมาม่าเส้นมาม่าวันนี้ไม่ต้มขนมจีนนะคะแล้วก็มีข้าวเหนียวนิดนึงนะคะข้าวเหนียวนะคะแค่นี้แหละกับส้มตำส้มตำปลาร้านะคะปูปลาร้าเพื่อน นะ ส้มตำน่ากินมากเลยสีสันเลย จัดจ้านน้ำลายไหล ชิมก่อนนะคะวันนี้อาจจะมือด้วย ช้อนส้อมด้วยนะเพื่อน อร่อยมาก ถึงพริกถึงขิง พอล่าชอบปีกไก่เพื่อนขอ โซดปีกไก่ก่อนเนาะ ร้อนค่ะอบกรอบๆเห็นไหมออกไอหวนอยู่เลย เข้ากันเนาะ เยอะมากไม่หมดหรอกค่ะไก่เยอะ เส้นมาม่าเพื่อน มาม่ายี่ห้อนี้อร่อยนะทำจากพืชค่ะไม่มีผงชูรสนะคะ ส่วนมากของ ที่นี่จะไม่มีผงชูรสนะเพื่อน ปกติพอลล่าก็ไม่กินมาม่านะเพื่อนแต่กินของที่นี่ <laughs> เอามาลวกกินแบบนี้ค่ะนะคะเอามาผัดเงี้ยอร่อยค่ะ นี่ขอกินน้ำ มะพร้าวนะเพื่อน แก้เผ็ด อากาศร้อนๆน้ำมะพร้าวเย็นๆอร่อยค่ะ พอลล่าก็กินก็กินนะเพื่อนไม่มีเรื่องเล่าขอโทษขออภัยนะ กินอย่างเดียวเนาะกินให้เพื่อนอยากด้วย <laughs> เล่าไปกินไปไม่ถนัดนะคะ <laughs> เดี๋ยวลมมันเข้าปาก <laughs> อร่อยนัวไม่ต้องใส่ผงชูรสนะเพื่อนส้มตำนี่เพราะในปลาร้าในปูเขาใส่ผงชูรสมาแล้ว <laughs> อร่อย เส้นมาม่าเลยนะ น้ำส้มตำนะเพื่อน ซาอุซัวเข้าไป อร่อยอร่อย นัว แซ่บอีหลีเหรอ <laughs> มาเด้อ มากินน้ำกันเด้อ ค่ะเพื่อน ส้มตำไก่อบ ข้าวเหนียวมาม่าผักนิดหน่อยนะ มื้อนี้ฮะ <laughs> ไก่ยังเหลือเหมือนเดิมกินแค่สองปีกครึ่งก็อิ่มแล้วเพื่อนมาม่าก็ไม่หมดข้าวเหนียวหมดไปก็ปั้นหนึ่งนะคะส้มตำก็หมดไปครึ่งเดียวแต่อร่อยมากเพื่อนนะคะ ปัญหาเมนูของพอลล่าวันนี้ก็อิ่มหนำสำราญนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามพอลล่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย